อ่ามาค่ะ เมื่อคืนนะคะ พี่ก็ได้นะคะ อะไรเขาเรียกไลน์นะคะ ได้รับข้อความจากเพื่อนน้องคนหนึ่ง เขาส่งเอ่ออะไรนะวีโอของคุณ ดาราชื่ออะไรนะ หญิงแย้ เออ หญิงแย้มาโฆษณา มันเป็นโฆษณาออนไลน์ ซึ่งตอนนี้ทุกคนเห็นไหมกำลังดึงตัวเข้าสู่ออนไลน์หมดเลย ไม่ว่าดารานักร้องเขาทำแบบนี้หมดแล้วนะคะ เขาบอกว่าธุรกิจที่เขาทำเนี่ยไม่รู้ของเขาปะนะ แต่เขามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ เขาบอกว่าทุก แชร์ทุกการช็อปจะได้เงินคืน เห็นไหม นั่นหมายความว่าทุกคนจะต้องทำงานออนไลน์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พี่เลยบอกคุณว่างานออนไลน์ที่พี่กำลังทำอยู่มันเป็นระบบ TSW รวยงงๆในดงเงิน ถามว่ามันง่ายไหมมันง่าย คือแค่แจกลิงก์ของเขาแค่แจกลิงก์นะคะ แต่ว่าแจกแบบไหนพี่ไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้พี่จะมาพูดในสไตล์ของครูสิตา ซึ่งครูสิตาทำมา สี่ห้า เดือนแล้วนะคะ เขาเพิ่งเริ่มทำหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะคะ โอเค เราไม่จะอ้างอิงถึงเขานะ เราจะพูดถึงเราแล้วนะว่าเฮ้ย ทำออนไลน์เถอะนะคะ คุณมีเงินลงทุน สามพันห้าร้อย นะคะไหมนะคะ ถามตัวเองถ้ามีคุณทำเลย งานออนไลน์ของครูสิตาเอาเครือข่ายเข้ามาด้วย เอาเป็นมาเป็นเสน่ห์นะคะ แต่ของเขามีไหมไม่รู้นะคะ โอเค วันนี้เอาออนไลน์กับเครือข่ายมาไม่รวมกัน เอาเสน่ห์ของเครือข่ายมาสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งจะต้องมีตำแหน่งถูกไหม เล็กกลางใหญ่ วี ไอ พี มีสี่ตำแหน่งนะคะ สี่ตำแหน่งวันนี้เราจะพูดแค่ตำแหน่งเดียวนะคะ เพื่อให้ทุกคนแบบเฮ้ยมันลงทุนง่ายว่ะแล้วได้เงินง่ายถูกไหมวันนี้นะคะ ข้อที่สองคือได้ค่าแนะนำเห็นไหมเอาเสน่ห์เครือข่ายไปแล้วนะ แล้วค่าแนะนำของคุณได้เท่าไหร่ลงทุน สามพันห้าร้อย คุณได้ค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ถ้าเกิดคุณไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวโคตรเจ๋งโคตรอร่อยโคตรแบบไม่รู้จะพูดยังไงกินไปแบบเฮ้ยแม่งไม่ต้องปรุงเลยถามว่าวันนี้คุณอยากบอกเพื่อนไหมอยากบอกคุณได้ค่าแนะนำไหม No ไม่ได้ใช่ไหมแต่วันนี้ถ้าสมมติคุณกินใช้แล้วคุณดีแล้วคุณอยากบอกต่อเพื่อนไหมเฮ้ยฉันกินกาแฟของคุณสิตาแม่งโคตรเจ๋งเลยใจไม่สั่นเลยกินได้วันละสี่ห้าแก้วหกแก้วกินไปเลยนะคะไม่เป็นไรแถมหุ่นดีด้วยสวยด้วย <laughs> โอเคไหมเออสุขภาพดีด้วยคุณอยากบอกต่อไหมบอกต่อแต่สิ่งที่คุณได้คือคุณได้ค่าแนะนำอ่ะแม่เจ้าจริงเหรอจริงค่ะนะคะเพราะฉะนั้น หลังจากนี้งานออนไลน์มาแรงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ทุกคนจะไม่อยากออกจากบ้านเพราะโควิดมันมานะคะต่อไปโรคร้ายแรงอะไรมันมาอีกเราไม่รู้แต่วันนี้เราเตรียมตัวกับธุรกิจงานออนไลน์เงินไม่ได้ผ่านเราแต่กำไรวิ่งมาหาเราแบบง่ายๆสบายๆคุณแค่แนะนำคนให้เขามาซื้อมากินมาใช้ในลิงก์ของคุณแค่นั้นค่ะคุณไม่ต้องแพ็คสินค้าคุณไม่ต้องหาสินค้าครูสิตาทำทั้งหมด ท่องไว้ แค่บอกคนว่าฉันทำงานออนไลน์ไปซื้อไปช็อปไปกินแค่นั้นแค่นั้นคุณได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ๋งไหมเออไม่ต้องทำอะไรเลยโคตรสบายแถมส่งทั่วโลกด้วยนะคะ มีแปลภาษาให้ทุกภาษาครูสิตาเตรียมไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำอะไรนะคะคุยกันเขาคุยกันเองไม่เกี่ยวกับเราเลยนะคะคุณมีเพื่อนอยู่อเมริกามีจีนมีฮ่องกงมีไต้หวันคุณแจกไปเลยนะคะเขาอยากกินสินค้าของประเทศไทยเขาสั่งโดยตรงโอนเงินกันเองไม่เกี่ยวครูสิตาดึงกำไรไว้ให้เราแล้วโอนเงินให้เราแค่นั้นจบนะคะอ่ะข้อต่อไปถ้าสมมติใครที่ลง วี ไอ พี นะคะคุณได้อะไรรู้ไหมคุณสมมุติว่าเขาเรียกคะ สมมติพี่ปิด วี ไอ พี นะคะแสนห้าพี่ได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วมีคุณ A มาปิด วี ไอ พี พี่ได้จากคุณ A ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเออได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วไงล่ะ อ่าคุณ A ก็ไม่ได้อยู่นิ่งนี่คะคุณ A ก็แตกลูกแตกหลานเต็มไปหมดเลยเอาเสน่ห์เครือข่ายเข้ามาเกี่ยวเลยค่ะเพราะเราได้จากคุณ A แค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นคุณ A ไปแตกหน่อแตกละลูกหลานเหลนโหลนลือเราได้กับเขาด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไอ้ไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะเอาไปทำอะไรคะเอาไปแลกใหม่สะสมเอาไปแลกใหม่สะสมเอาไปทำอะไรนะคะไปแลก gift voucher แลกทองแลกรถแลกบ้านไม่มีการหมดอายุคุณจะแลกวันไหนได้แล้วแต่คุณเอาที่คุณสบายใจว่าโอ้ยทองเหรอฉันยังไม่เอาอะทองฉันเยอะนะคะฉันอยากแลกบ้านคุณก็รอไปเลยสะสมแบบให้กระหน่ำนะคะเมื่อไหร่ได้ก็เมื่อนั้นนะคะเราตายไปแถมเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานคุณด้วยเพราะ เอ ที เอ็ม ยังอยู่นะคะคุณสิตาไม่ได้ตัดชื่อว่าเฮ้ยนางปาณิศราตายแล้วไม่จ่ายค่าคอมไม่ค่ะจ่ายเพราะฉะนั้น เอ ที เอ็ม ใบนี้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานคุณไปเบิกเลยเลยเลยนะคะสมมติว่าคุณทำได้อาทิตย์ละล้านลูกหลานก็สบายเห็นไหมนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเราตายไปจากโลกนี้เราสร้าง มรดกอะไรให้ลูกหลานคุณหรือยังถูกไหมเราลงทุนไปแค่ แสนห้าโอ้โหลูกกินยันโคตร <laughs> โอเคไหมเออถ้าเกิดใครกำลังคิดจะหางานออนไลน์คุณลองมาศึกษาดูของระบบ TSW นะคะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้คุณสามารถคลิกเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกก่อนเลยแล้วก็ไปดูว่าแผนของเขาเป็นแบบไหนเ เจ้าของวิสัยทัศน์เป็นอะไรคุณสามารถเข้าไปดูได้นะคะเพราะคุณเพอเป็นสามีของคุณสิตาคุณสิตาก็อยู่ในนี้ด้วยนะคะคุณสามารถคลิกเข้าไปดูเลยวิดีโอของคุณสิตาตึมเลยนะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะตัดสินใจทำธุรกิจอะไรให้มั่นใจว่าเฮ้ยไม่ถูกหลอกเฮ้ยมั่นใจว่าได้แน่เฮ้ยมั่นใจว่ารวยแน่แล้วค่อยลงมือทำโอเคนะแต่วันนี้มาบอกด้วยความรักและปรารถนาดีจากนะคะจากที่ครูสิตาสอนมาเพราะฉะนั้นทุกคนจงจำไว้ว่านะคะจิตตั้งต้นของผู้บริหารเขาจิตจะให้หรือจิตจะเอานะคะแต่ครูสิตาตั้งใจจะให้เพราะครูสิตารวยมากนะคะแต่ออกมาเพื่อให้นะคะเพื่อให้ทุกคนจะได้อยู่รอดไม่ต้องพึ่งใครพึ่งตัวเรานะคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นคือสิ่งสำคัญนะคะโอเคไหม ไปละจ้านะคะ มีปัญหาทักมาเดี๋ยวแปะบีอ่าแปะอ่าลิงก์นะคะแล้วก็แปะ ไอ ดี ไลน์ แปะเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยนะคะโทรมาเลยนะคะอยากคุยนะคะอยากปรึกษาอยากหาทางรอดด้วยตัวคุณเองคุณทำง่ายๆสบายๆอยู่บ้านไม่ต้องออกจากบ้านเลยค่ะแค่ส่งลิงก์จบแล้วนะคะโอเคไปแล้วจ้า